สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ กันอีกครั้งนะครับ หลักการดำเนินชีวิตคริสเตียนบนโลกนี้ รับรู้ความจริง ความจริงจะทำให้เราเป็นไท เมื่อเราได้บังเกิดใหม่เป็นลูกของพระเจ้าผ่านทางการเชื่อและวางใจในข่าวดีของพระเยซูคริสต์แล้ว การดำเนินชีวิตในฐานะคริสเตียนของเรานั้น ควรอยู่บนรากฐานของความเชื่อ การเข้าใจและการยอมรับความจริงที่ว่า เราเป็นสิ่งที่ทรงสร้างใหม่ในพระคริสต์แล้ว ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ดได้บอกว่า ฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ บังเกิดใหม่ สิ่งเก่าๆทั้งหมดได้ล่วงไป สูญสิ้นไป ได้ตายไปแล้ว จงมองให้เห็นเถิด ทุกสิ่งทั้งหมดเป็นใหม่ทั้งสิ้น และเราได้รับการให้อภัยบาป และชำระล้างบาปอย่างสมบูรณ์แล้ว ในพระธรรมโคโลสีบทที่สอง ข้อที่ สิบสามถึงสิบสี่ ได้บอกว่า และท่านทั้งหลายซึ่งก่อนเชื่อนั้นได้ตายอยู่แล้วทางวิญญาณ เพราะวิญญาณเป็นบาปอยู่ในบาป จึงทำบาป คือการละเมิดกฎทั้งหลายของพระเจ้า และโดยการไม่ได้เข้าสุหนัตในเนื้อหนังของพวกท่านตอนนี้ ท่านรับเชื่อในข่าวดีแล้ว พระเจ้าได้ทรงทำให้พวกท่านมีชีวิตบังเกิดใหม่ในพระคริสต์ เช่นเดียวกันกับเรา และได้ทรงให้อภัยในการละเมิดทั้งหลายของพวกเรา พระองค์ได้ทรงลบล้างหนี้บาป ทรงยกเลิกกฎแห่งการชดใช้หนี้บาปเวรกรรม ยกเลิกกฎแห่งการกระทำตามธรรมบัญญัติที่บันทึกไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติ กฎแห่งการกระทำนี้จึงเป็นศัตรูต่อต้านชีวิตเรา คอยกล่าวโทษเราว่าเราทำผิดกฎ ละเมิดกฎ ต้องได้รับโทษ พระองค์ได้ทรงเอาหนังสือกฎธรรมบัญญัตินี้ ตรึงไว้แล้วบนไม้กางเขน พระเยซูได้กระทำเพียงครั้งเดียว เราก็ได้รับการชำระจนสะอาดหมดจด และสะอาดอย่างนั้น ถาวรนิรันดร์ ในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบ ข้อที่สิบ และสิบสี่ ได้บอกว่า และโดยพระประสงค์นี้ เราทั้งหลายจึงได้รับการทรงชำระให้บริสุทธิ์ โดยการถวายพระกายของพระเยซูคริสต์เป็นเครื่องบูชาเพียงครั้งเดียวเป็นพอ โดยการถวายบูชาเพียงครั้งเดียว พระองค์ก็ทรงทำให้คนทั้งหลายที่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้วนั้น ถึงความสมบูรณ์ตลอดไป แต่ความประพฤติการปฏิบัติตัวให้สมกับที่วิญญาณได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ดีพร้อมเป็นลูกของพระเจ้าที่ชอบธรรมแล้วนั้น จะเป็นกระบวนการค่อยเป็นค่อยไป หมายถึงการเจริญเติบโตของชีวิตคริสเตียน หมายถึงความรู้ในเรื่องพระเจ้า ในเรื่องวิญญาณ ในการดำเนินชีวิตที่ได้รับการบังเกิดใหม่แล้ว ที่จะค่อยๆเรียนรู้ไป โดยพระวิญญาณที่สถิตภายในจะทรงนำเราไป ในพระธรรมกาลาเทียบทที่สองข้อที่ยี่สิบได้บอกว่า ข้าพเจ้าถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้ว ข้าพเจ้าจึงไม่มีชีวิตอยู่ต่อไป พระคริสต์ต่างหากทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า ชีวิตที่ข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในกายนี้ ข้าพเจ้าดำเนินด้วยความเชื่อในพระบุตรของพระเจ้า ผู้ทรงรักข้าพเจ้า และประทานพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้า การดำเนินชีวิตในพระคริสต์หมายถึงการพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเรา เพื่อให้เราสามารถแสดงผลของพระวิญญาณ เช่น ความรัก ความยินดี สันติสุข ความอดทน ความกรุณา ความดี ความซื่อสัตย์ ความสุภาพ และการควบคุมตนเอง นอกจากนี้เรายังได้รับการฝึกฝน สอนให้รัก และให้อภัยผู้อื่น เหมือนที่พระคริสต์ได้ทรงรักและอภัยบาปทั้งปวงของเราก่อนแล้ว การดำเนินชีวิตในลักษณะนี้จะเป็นการแสดงออกถึงความเป็นคริสเตียนที่แท้จริง และเป็นพยานถึงพระคุณและความรักของพระเจ้าในชีวิตของเรา เป็นการประกาศข่าวดีของพระเยซูคริสต์ที่สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง พระเจ้าอวยพระพรครับ